50เพชรสุดท้าย โอ้ปลาวาฬ
ยินดีต้อนรับค่ะ ตาฉันแล้ว ไม่นะ เมืองได้แล้ว สร้างแลนด์มาร์ค ยินดีต้อนรับค่ะ
สวัสดีค่ะ ก็มาพบกับช่องเนเกมเศรษฐีนะคะ เราก็จะมาพบกันกับอีเวนต์ใหม่อีกเช่นเคยนะคะ ซึ่งอีเวนต์นี้นะคะก็จะเป็นอีเวนต์เกี่ยวกับตัวละครนะคะ เป็นเว้นเลยหลังนะคะ นี่เลย เนี่ย หลักๆเราต้องสุ่มให้มันได้เจ้าปลาวาฬนะคะ แล้วก็พวกนี้แหละ3ใบ ต้องทำให้มันได้นะคะ ถึงจะเอามาแลกพวกตัวละครหลักๆพวกนี้ได้นะคะ ด้วย300เพชรนะคะ370เพชร คิดว่าจะได้ไหมคะ เราจะมาสุ่มแบบโง่ๆให้ท่านผู้ชมดูค่ะว่า แค่เพชรแค่นี้เนี่ย เราจะปิดเว้นหรือเปล่านะคะ มาสุ่มแบบกากๆแบบโอ้ยจักสิวายอีหยังเนาะ300เพชรก็เอามาสุ่ม70เพชรแรกเรายังไม่ได้อะไรเป็นชิ้นเป็นอันเลยนะคะ นอกจาก20เพชรเมื่อกี้ล่าสุดนะคะ กล่องว่างอีกแล้วค่ะ ว่างเปล่าอีกแล้วนะคะ โอ้ รู้สึกว่า เว้นนี้เราคงจะไม่ได้อะไรไปหรอกนะคะ แค่300เพชรก็เอามาสุ่มเนาะ เราก็อยากจะมาสุ่มให้ทุกคนดูค่ะ เผื่อว่า GM เขาจะอวยให้เราบ้างเนาะ เผื่อเขาจะอวยบ้าง เพราะว่า เอาเราได้กระเป๋ามาแล้วค่ะ อยากจะบอกอยู่นะคะว่า ID นี้ที่เราเอามาสุ่มน่ะ มันอยู่ที่เลเวล 11 เองนะคะ เป็นเลเวลไก่มาก ไก่กาปลากระป๋องมากค่ะ เพิ่งได้กระเป๋าอะไรนะ กระเป๋าดอกไม้อะไรสักอย่างนี่แหละ ไม่ได้อ่านชื่อนะคะ คือมันไปไวมาก สุ่มแบบรัวๆไม่ยั้งค่ะ <laughs> เพชรหมดนะคะ ล่าสุดเพชรหมดคือไม่ได้อะไรค่ะ อย่างน้อยเราก็ได้50เพชรกลับคืนมานะคะ มาค่ะ ลองดูอีกครั้ง 50เพชรสุดท้าย โอ้ ปลาวาฬ 50เพชรสุดท้ายก็ได้ปลาวาฬอยู่เด้อ โอ้ ได้ปลาวาฬยังโตหนึ่ง รวมๆแล้วนะคะ เราก็หมดไปประมาณ 300-400 เพชรนะคะ รวมกับไอ้50เพชรเมื่อล่าสุดนะคะ 50เพชรล่าสุดนั่นแหละ เนี่ย ก็ถือว่าปิดเว้นอยู่นะคะ ได้ปลาวาฬ1ตัว ก็ถือว่าปิดเว้นกับเขานิดนึงนะคะ เพราะว่า เพชรเราน่ะ มันเป็นแบบไม่ถึง500ก็เอามาสุ่มนะทุกคน อย่างน้อยดีแล้วที่มันได้แค่นี้ ดีแล้วที่มันได้ปลาวาฬ1ตัวนะคะ ต่อมาเราจะมารวมการ์ดค่ะ ทำให้ตัวละครตัวนี้มันเป็นไทยนะคะ เลน่าในชุดว่ายน้ำ รวมค่ะ
1 hour later.
มาใบสุดท้ายของเรา เราเป็นไทยแล้วค่ะ ตัวละครเลน่าชุดว่ายน้ำ ได้จี้มาด้วย โอเคค่ะ สำหรับเว้นนี้นะคะ เราก็จบกันเพียงเท่านี้นะคะ ก็ถือว่าปิดเว้น1ตัวละครค่ะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า
ต้อนรับค่ะ